ไปออกกำลังกายกับ Vivi มาเลยค่ะเพื่อน ยินดีต้อนรับไปออกกำลังกายกันมา ไปไปไปเลย อ๋อ ลืมหูซิบลืมหูซิบ เฮ้ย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 ยกไปยกไปยกไป ไปออกกำลังกายหรือใครลืมรูดซิปกางเกงอันนี้ไม่ต้องรูดนะคะ เห็นเป่าสายันบ่เป่า โยกไปโยกไปให้ไขมันหลุด เอวดีเอวดีไหมเอวดีโยกไปโยกไป โยกไปกางเกงรีไว้มาจากไสเนาะอาย ตีพุงตีพุง ลืมหูสิบลืมหูสิบ ไปวิ่งต่อวิ่งวิ่ง ออกกำลังกายในที่บ้านเรานี่แหละเราไม่ต้อง ไปออกที่อื่นมัน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ออกกำลังกายในครัวนะนี่ ยกไปโยกไปโยกไป รีดไปรีดไขมันไป ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบลืม